สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่หัวหินฟาร์มนะครับ เราเป็นฟาร์มแกะนะครับ เป็นที่ให้อาหารแกะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นที่เดียวที่ในหัวหินที่มีนะครับ
ในวันที่ฝน
เราไปดูกันครับว่า
เปลี่ยนเป็นเมฆขาว
ข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
อากาศเช้าเช้าสวยงามกว่าใคร มือเธอและฉัน จับจูงกันไป เดินด้วยกันนะ เราผ่านเรื่องราวอะไรอะไรมากมาย อาจมีทั้งร้ายและดีเข้ามาในบางครั้ง แต่ขอแค่เธอ ขอแค่เธอยังจำได้ไหม ตอนที่เธอท้อ ตอนที่เธอล้าหัวใจแทบหมดแรงคำพูดของฉัน บอกเธอวันนั้นให้เธอโปรดเข้มแข็ง